เพลงมิวสิก
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับผม
ม.ต้น อยู่ไส อาจารย์ประกาศ ม.ต้น หรือ ม.ต้น ประกาศ ม.ปลาย เอา ผู้เข้าประกวดหายไปไหนคะ เอา ผู้เข้าประกวดเร็วๆ ค่ะ อีกสองท่านค่ะ อ่ะ อีกคนนึงไปไหนคะ
เอา นางงามหาย
นางงามไปไหนลูก อีกคนนึงอ่ะ
เข้าห้องน้ำบ่
เอา สมมติว่านางงามคนที่ได้แล้วบ่อยู่นี่ ให้คนวัดบ่นี่ สมมตินี่
นี่ได้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
เอา นางงามค่ะ ประกาศหานางงามอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะมาจาก 4/2 หายไปไหนเอ่ย
นางงามไปเข้าห้องน้ำอยู่ ปวดหนักหรือปวดเบาเนาะ
ตั้งแต่ไหนนี่
ไปนำหมู่แน่ พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงอยู่ไหมเอ่ย
ไปตามเพื่อนเลยลูก เร็ว
ๆ ไปตามหมู่แน่ แล้วสำหรับการ ม.ต้น รอนะครับ สำหรับอีกหนึ่งคน ม.ปลายนะครับ ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ม.ต้นนะครับ
เชิญผู้ประกวดอีกหนึ่งท่านค่ะ
โอเคนะครับ ระดับชั้นม.ต้นนะครับ ขอเชิญขึ้นมาด้านหน้าเลยนะครับ จะประกาศม.ต้นก่อนนะครับ
ค่ะโอกาสนี้เรียนเชิญคุณครูพัฒดลวนานามนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับ และสายสะพายให้กับมอต้นนะคะ เชิญมอต้นทั้งหมดเลยค่ะ
ม.ต้นทั้งหมดเลยนะครับ ขอ คนที่ไม่ได้
ขอมอบทั้งหมดเลยนะคะ คนที่ไม่ได้ด้วยนะคะ
คนที่ไม่ได้ก็จะได้ของรางวัลกลับบ้านนะครับ คนที่จะได้ก็ได้สายสะพายนะครับพร้อมของ
เตรียมรางวัลเตรียมสายสะพายสายสะพายอยู่ที่เดิมพี่น้อง แม่แม่แม่
โอเคนะครับสำหรับ การประกวดชุดรีไซเคิลนะครับ ระดับชั้นมต้นนะครับ จะเรียงมาจากลำดับที่ 3 2 นะครับ 3 นะครับ แล้วก็อีก 2 คน
ให้จับเลย
มีมันก็มีหาคน อ่ะตกรอบก่อนนะครับ จะมีคนตกรอบ2คนนะครับ จะได้รับเป็น gift voucher จากโรงเรียนนะครับสำหรับ คน อ่ะโอเคนะครับ คนเข้ารอบนะครับ อีกคนเข้ารอบ3คนนะครับ จะได้ สายสะพายนะครับ ส่วนคนอีก2คนที่ไม่ได้ประกาศชื่อนะครับ จะได้ gift voucher จากทางโรงเรียนไปนะครับสำหรับคนเข้ารอบ3คนสุดท้ายได้แก่ NWP 02ธนกรอ้อยรักษา ไม่ได้เรียงลำดับตามคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คนที่สองนะครับที่ได้เข้ารอบ3คนสุดท้ายได้แก่ NWP 03นรุสรบัวภู อีกหนึ่งคนสุดท้ายนะครับของ3คนได้แก่ NWP 04สุกลวัฒน์แสงประดิษฐ์นะครับสำหรับสองคนที่ไม่ได้เข้ารอบนะครับจะได้
มอบรางวัลให้ก่อน
ของรางวัลนะครับจากทาง โรงเรียนนาหว้าพิทยาคมไปนะครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่มาจากดอนเสียวแดงด้วยนะคะแพ้กันนิดเดียวนะคะกำลังใจให้เพื่อนด้วย
คะแนนเฉือนกันไปแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้คือ
กรรมการตัดสินด้วยความยุติธรรมนะคะ เพราะว่ากรรมการมีทั้งดอนเสียวแดงและนาว่าพิษนะคะ
ใช่ครับตัดสินยากลำบากมากนะครับ เพราะว่าชุดปีนี้สวยๆกันทั้งนั้นนะครับ
น่ารักมากนะคะและปีหน้าเชิญมาใหม่ลูกปีหน้าเอาใหม่เนาะ
ขอเสียงปรบมือให้เธอและเขาด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับจากโรงเรียนเราไปนะครับหนูอยู่ถ่ายรูปก่อนลูกหนูจะถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะคะอ่ะมานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศนะครับ รางวัลที่ 3 ก่อนนะครับ ผู้เข้าประกวด NWP
เอาคุณครูพัฒดลไปทางหน้าแล้วเจ้า
อ่ะมา
เอาคุณครูตอบอ่านแล้วเจ้า
ผู้เข้าประกวด NWP Recycle ปีนี้นะครับที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 นะครับ
รองชนะเลิศอันดับ2
ใช่ครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 หรือที่ 3 นะครับ ได้แก่
ไม่มีเศร้าเหรอ
ซาเฟียปะ
ไม่มีอะไรไปแทมทาราเดมแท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 ม
NWP 04 สกลวัฒน์แสนประดิษฐ์ จะได้รับสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัลอีก 200 บาทนะครับ แต่เงินรางวัลปีนี้อุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมารับทีหลังนะครับ จะได้แค่สายสะพายไปก่อนนะครับ เงินรางวัลค่อยมาติดต่อเอานะลูก สองคนสุดท้ายนะครับ จับมือกันไว้รอเลยนะครับ คนที่ชนะ NWP Recycle ในปีนี้นะครับ จะได้รับมงกุฎนะครับ มูลค่า 3,500 ล้านบาทนะครับ และก็สายสะพายนะครับ สำหรับ ผู้ชนะเลิศการประกวด NWP Recycle มอต้นในปีนี้ is NWP 02 ธนกรไอรักษา สุดยอดมากนะครับ ปีนี้นะครับ กับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของเธอนะครับ ปีสุดท้ายของม.ต้นแล้วนะครับ จะได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพายนะครับ แล้วก็เงินรางวัลอีก 500 บาทนะครับ แต่เงินรางวัลมาติดต่อเอามาติดต่อทีหลังนะลูก สวยงามมากนะครับ ในปีนี้นะครับ คือความธีมนะครับ คือความหลากหลาย
ค่ะคอนเซ็ปต์คือ LGBT นะคะ ความหลากหลายนะคะ
LGBT
LGBT
เออย่อลงนะครับนางงาม มงกุฎมูลค่า 3,500 ล้านนะครับ
สวยงามจริงๆค่ะ เสียงปรบมือให้เธออีกหนึ่งครั้งค่ะ
จากโซเบ สุดยอดนะครับ
อ่ะและมองไม่กระดาษคนที่ได้ที่สองนะคะ
และรางวัลอันดับรางวัลที่สองนะครับผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อ่ะให้ที่สอง
ขึ้นมาเลยลูก ได้แก่ NWP 03 นะครับนฤศรบัวภูนะครับ จะได้รับสายสะพายนะครับพร้อมกับเงินรางวัลอีก 300 บาทนะครับ อันนี้คือโฉมหน้านะครับ การประกวดชุดรีไซเคิลนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลของเราในปีนี้นะครับก็
ค่ะ
สุดยอดกันทั้งนั้นเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปเลือกคุณครูพัฒนมาถ่ายรูปทั้งห้านางคนสวยหน่อยค่ะ อ่ะขึ้นไปลูกขึ้นไปเลยยืนเท่ากันเลย อ่ะขึ้นไปเลยค่ะ
เดินเดินขึ้นมาให้มันเท่ากัน
อ่ะคุณครูพัฒนมาอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
อ่า ได้
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ประกวดมอต้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกวดประกาศผู้เข้ารอบมปลายค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรองบุญยมีนะคะเป็นผู้มอบของที่ระลึกผู้ ได้รางวัลที่ 4 5 6 และมงกุฎนะคะ รายชื่อต่อไปนี้จะเป็นผู้เข้ารอบ3คนสุดท้ายค่ะ
ของระดับชั้นมปลายนะครับ
ไม่เป็นไรลูกเอาซาวปกติก่อนก็ได้ซาวปกติก่อน ไม่เรียงตามลำดับคะแนนนะคะ ผู้เข้ารอบคนแรกของมปลาย NWP 06 พานุพงศ์อุประพงศ์
สวยงามมากนะครับชุดของเธอในปีนี้นะครับ
NWP 11 โพธิวงศ์คำใบ
อีกหนึ่งคนนะครับ
คนสุดท้ายนะคะ NWP 10 ธนพัฒน์ถากร 4/2 เข้าสองคนเลยนะคะ
สุดยอดนะครับกับมอเตอร์ไซค์ของเราในปีนี้นะครับ
ค่ะ มาเชิญรางวัลโต๊ะเขียนนะคะให้ ผู้ไม่ผ่าน 4 5 6 นะคะ อ่ะของเฟื่อง4 5 6 รับรางวัลข้างหลังก่อนค่ะ
4 5 6รับรางวัลก่อนนะครับ
ท่านรองเชิญท่านนี้เลยค่ะ
เป็น gift voucher นะครับจาก
ข้างหลังมาลูกข้างหลังมารับรางวัลก่อน
โรงเรียนนาหว้าพิทยาคมนะครับ รับรางวัลนะครับ
ตากล้องมานี่ก่อนลูกมาทางนี้ก่อนตากล้องมาทางนี้ก่อน
เหลือ Popular Vote นะครับเหลือ Popular Vote อยู่นะครับ ติดไม้ติดมือกันทุกคนนะครับรางวัลในปีนี้นะครับเยอะมากนะครับ
สวยๆทั้งนั้นเดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนนะคะ Popular Vote ยังเป็นรางวัลสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Popular Vote รางวัลสุดท้ายนะครับ
เตรียมตัวนะคะอีกไม่เกิน5 นาทีเราจะได้ไปเต้นรถแห่แล้วนะคะตื่นเด้อตื่นเด้อผู้ใดนอนอยู่หันตื่นเด้อ
รถแห่พ่อน้อยสตาร์ทเพลงรอนะครับตอนนี้เปิดเพลงรอ
ค่ะท่านรองเชิญด้านหน้าสุดๆเลยค่ะ มาแล้วค่ะ
ความตื่นเต้นใกล้เข้ามาแล้วนะครับ
พร้อมจะฟัง การประกาศหรือยังครับพร้อมหรือยัง โอเคค่ะ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2หรือที่3 มิสรีไซเคิล ประจำวันวิทยาศาสตร์ปี 2566 ได้แก่หมายเลข NWP 10 ธนพัฒน์ถากรงาม
สุดยอดนะครับ เขียวเหนียวเขียวเหนียวมงนะครับ
ค่ะ อ้าว
เป็นความภาคภูมิใจนะครับของผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ คู่ชิงคู่เดิมนะคะมาดูกันว่า น้องนายจะรักษาแชมป์วันอันนี้ไม่ได้ใช่หรือเปล่า
เหลือเงินรางวัลอีกนะครับค่อยมาติดต่อรับเอานะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล
หรือแชมป์จะตกไปเป็นของน้องใหม่4/2ในปีนี้4/2ปีนี้มาแรงมากนะคะ ขอประกาศที่หนึ่งเลยนะคะ รางวัลชนะเลิศ ชุดรีไซเคิล วันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2566 ได้แก่ NWP 06 และ 11 NWP 11 นางสาวโพธิวงศ์คำไป 4/2เธอล้มแชมป์นะคะ 2ลงแชมป์ได้แล้วนะคะ
สุดยอดมากนะครับกับการประกวดปีแรกของเธอนะครับ
ที่หนึ่งเป็นของ4น้ำ2และที่สองเป็นของน้องนานายนะคะ4น้ำ2ทำการลงแชมป์นะคะ
สำหรับใครที่พลาดรางวัลในปีนี้นะครับ ปีหน้าก็ยังมีการจัดอีกนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะ น้องนานายยังมีโอกาสปีหน้า น้องนานายเป็นที่สองอีกแล้วสำหรับมิสรีไซเคิลยังไม่ใช่ปีของเธอจริงๆสำหรับน้องนานาย
ได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพายนะครับ และเงินรางวัลอีก 500 บาทนะครับสำหรับผู้ชนะในปีนี้นะครับ
ค่ะ เสียงปรบมือกับผู้ชนะอีกหนึ่งครั้งค่ะ โอเคค่ะอ่ะที่สองค่ะเดี๋ยวมอบรางวัลให้น้องสายสะพายให้น้องนานายด้วย
ที่สองเชิญนะครับ ที่สองจะได้รับสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัลอีก 300 บาท
ใครล่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะนางงามท่านรองเชิญถ่ายรูปก่อนนางงามทั้ง6ท่านเชิญถ่ายรูปนะคะก่อนจะไป Miss Popular Vote ด้วยเสร็จแล้ว Miss Popular
Miss Popular Vote อยู่ในนี้นะครับ มีคนได้รางวัล
ค่ะ
Miss Popular Vote นะครับ จากการที่ได้ถ่ายรูปแล้วก็ลงเพจโรงเรียนนะครับให้แชร์กดไลค์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ซึ่งรางวัลนะครับอยู่ในมือผมแล้วครับ
ค่ะให้เขายืนอยู่หันเลยเนาะ
โอเค
ค่ะเอาเชิญท่านรองอยู่อีกสัก
เชิญท่านรองแป๊บนึงนะครับ
ท่านรองยืนอยู่ก่อนนะคะอ่ะนางงามคะ1 ใน 6ท่านนี้คือรางวัล Popular Vote ค่ะเรามาลุ้นรางวัล Popular Vote กันนะคะ
สำหรับรางวัล Popular Vote นะครับในปีนี้นะครับ ได้คะแนนนะครับจากการโหวตนะครับกว่า 11,000 คะแนนนะครับ จากการที่โหวตไปนะครับในเพจโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเธอจ้างคนมาโหวตเธอนั่นเองนะคะ
และคนที่ได้รับรางวัล Popular Vote ในปีนี้ได้แก่
ได้แก่
NWP NWP ไหนเอ่ย NWP 14 เทวนาถจันทร์
และแล้วเธอก็ได้รางวัลนะคะ
ได้รางวัลติดไม้ติดมือกันทุกคนนะครับฝากไว้ก่อนรับสายสะพายก่อน
เธอได้เยอะกว่าเพื่อนนะคะได้ทั้งสายสะพายได้ทั้งโต๊ะเขียนหนังสือนะคะท่านรองผิดทางค่ะ
จับกลับด้าน
ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว
สวยงามมากนะครับ คนที่พลาดหวังนะครับ ปีหน้านะครับ ยังมีโอกาสนะครับ ในการกลับมาประกวดได้อีกครั้งนะครับ กับงานวันมิสของเราในปีหน้านะครับ เราจะจัดขึ้นให้ยิ่งใหญ่และอลังการกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
จ้างหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับ สักหนึ่งมื้อนะครับ โอเคนะครับ เชิญหัวต้นกับม.ปลายนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ นางงามนะครับ ถอย ถอย ถอยลงไปอีก ถอยหลังลงไป
ประกาศว่านี่
กรรมการ
คืออะไร
เรียนเชิญกรรมการนะครับ มาถ่ายรูปร่วมกับนางงามนะครับ เรียนเชิญคณะครูนะครับ มาถ่ายรูปร่วมกับนางงามนะครับ พี่เชษฐ์ พี่เจี๊ยบ เรียนเชิญคณะครูนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ มาถ่ายรูปร่วมกับนางงามได้นะครับ ย่อข้างหน้าย่อได้ไหม
ให้เป็นห้องเนาะ
ขยับ ขยับลงไปอีก โอเค
ค่ะ นักเรียนอย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศปิดอยู่กับปิดงานช่วยครูก่อนนะคะ อ่ะ